ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีครับได้นำหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดจันทบุรีเข้าเยี่ยมให้กำลังใจและมอบชุดของเยี่ยมให้แก่ผู้ประกันตนที่เจ็บป่วยนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี นางมาลีช่อไม้รักษาราชการแทนประกันสังคมจังหวัดจันทบุรีพร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดจันทบุรีและเจ้าหน้าที่ก็ได้ร่วมกับโรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรีครับเข้าเยี่ยมให้กำลังใจรวมทั้งมอบชุดของเยี่ยมให้กับผู้ประกันตนที่เจ็บป่วยนอนพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีจำนวน ยี่สิบห้า รายเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันนวมินทรมหาราช สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายแพทย์ธีรพงษ์ตุนาคผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระปกเกล้ามาให้การต้อนรับเป็นอย่างดีครับ